เฟิร์สออกซ้ายนะ
ว่าลัมโบ้มันติดเมตาแล้วตอนนี้
ตอนเนี้ย
โอ้เฉียดใช่ไหม
ตายแค่3 รอบเองเนี่ย
เฟิร์สแตก หรือเปล่าไอ้เฟิร์สยังสตาร์เบิร์สโตสตรีมกันไม่ช่วยแล้วเฟิร์สคุง ไอ้ถอยถอยเฮีย
ขอบคุณ
ไม่ทันวะ เอกซื้อคาลิบ้า ชาร์จบอลอัดหน้า
แต่ขาดไหมอ่ะ อืออือ
โอ้ย บัตเตอร์ฟลายเด้งเลือด
โดนระเบิดไป
ตัวเข้าไปป่วนแนวหลังศัตรูถ้าแต่ว่ามีฟาร์มเข้าไปด้วยนะกูบอก แล้วตัวสุด
ใช่ เดี๋ยวกูแบบโดดกูโดดใส่แล้วกูก็
กดฮิววิ่งหนี
กดไอ้เนี่ย
แต่มันทุเรศ
ท่านเซเบอร์ เอาให้เซเบอร์แบกแล้วตอนนี้
เฮ้ยอยู่ดีป้อมก็รู้สึกแปลกไป
ก็เฮียแล้ว
เซเบอร์แบก
เราก็ให้ทุกคนช่วยกันไงเฮียเราก็ให้ทุกคนช่วยกัน
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วพระเจ้า
แม่งมีคนมาป่วนป่าไอ้สัตว์
โอ้โหดีนะกูได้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 
แล้วมันได้ด้วย
ขึ้นไปเลย
กูได้
โอเคโอเค
ขึ้นไปเลยปันขึ้นไปเลย
จะได้ไม่ได้ยังไง
กูสู้
ขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูไปปิดให้
ลาวิวไม่ได้ แล้วมึงอยากเจอลาวิวไหมล่ะไอ้เฟิร์ส
ไม่มีใครได้ปิดใครทั้งนั้น นะก็กูเป็นโลมให้มึงด้วยเว้ย
เฮ้ย
โอเค
อ้าวทำไมบัตเตอร์ฟลายมาบนวะเนี่ย
ไม่รู้กูได้มาแบงคืนอ่ะ
ไม่
ถึงเมื่อกี้กูยังไม่ได้ก็เถอะ ถึงเมื่อกี้มันจะไม่ได้ก็เถอะไอ้เหี้ย
มันมาเต็มเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยฆ่ามัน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 เออ
ตายอยู่ โอ้
โอ้ไอ้
โอ้ยแล้วแม่มึงไง
ถอยเถอะถอยเถอะ
โอ้แม่งาม
ถอยเถอะ
ไม่ได้ที่แล้ว
โอ้ยไม่ได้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 
เล็กไว้
ก็มาดิ
ไม่มีอะไรที่เราจะได้จากตรงนั้นแล้ว
ไอจู first blood ไอริได้ไงวะเมื่อกี้
เสียดายคิกซี่เมื่อกี้ไม่รู้
ไม่ได้ถามเลยเดี๋ยวไปดู replay เอาก็ได้ มีระบบ replay มา
เออแล้วไอ้จูไปไหนวะ
ก็มันมีบันทึกวิดีโออยู่
เอ้ยมีหน้ากลางมีหน้ากลางกำลังเดินลงไป
กำลังเวลสี่เมื่อกี้พวกมึงเอาอะไรกันไว้ไอ้จูเวลห้าเลยไง
ไอจูมันได้คิวในเลนได้ไง
กูได้ไปคิวหนึ่งเลย
เล่น10รอบเราสกิน
ลอยปันมามังกร
เด้ง10 รอบเพื่อเอาสกินฉี
ปั๊บแดงฝั่งตรงข้ามยังไม่มีนะ
กูจะได้มีสกินสักที
มาเกิดแล้ว
เฟิร์สหลัง
เจ้า ช่วย
ไม่มีฟิกเกอร์โอ้โห โอ้ไม่นะโอ้ no
อ๋อ
โอ้ no
เฮ้ยมันยิงกันตีประสาท
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยแม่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 เราจะ
ไป เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ลึก
ยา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 ย
ไปไหมเฟิร์สไปไหมเฟิร์ส
ใครเข้าวะไอ้เฟิร์ส
ถ้าใครโดนก็
พี่ตายแน่
ตันแล้ว ออกมาได้ปะ ออกมาได้ปะยืนบังอยู่ยืนบังอ
ใช่ ยืย
โอเคโอเคโอเค
พวกมึงบัง skill คิกซี่ให้กูเลยนะใจดี
<laughs>
มันอุ่นใจ จริงเลยเนี่ย
บอกคิกซี่
มึงบัง skill หนึ่งคิกซี่ให้กูแล้วกูรู้สึกดีใจเลยนะ
ขอบคุณ
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกปลอดภัยปลอดภัย
เอ๊ะ
มันลด damage นะเว้ย
บังเลยบัง skill คิกซี่ให้กู
ลด damage ทางใจไง
ไม่ลดด้วยโดนเต็มเต็ม แค่ทำให้กูอุ่นใจขึ้นมีคนมันบังหน้าอะไร
พรุ่งนี้มึงจะไป
มันก็แค่ขากลับนั่นแหละ
อะไรนะไอ้ไก่พูดใหม่ดิ
มันถามว่าพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนไหม
น่าจะได้ไปอยู่ทำไมนะ
โอ้ยเจ็บเย้เย้โอ้ไปถึงนี่เหี้ยไม่
เก็บเลยเฟิร์ส
ได้ตายโอ้ยเตะหน้าหิน ตาย
โดนป้อมยิง
<laughs>
เหี้ยลัมเบิลไม่โกง
โดนไอ้ป้อม
ไม่มีใครสามารถ
ใช่โกงสัตว์เลย
carry ได้
ลัมเบิร์นแม่งขี้โกงขึ้นเยอะเลย เฟิร์สออกซ้ายนะ
ว่าลัมโบ้มันติดเมตานะตาเนี่ย
ตอนนี้
โอ้เฉียดใช่ไหม
ตายแค่3 รอบเองเนี่ย
เฟิร์สแตก หรือเปล่าไอ้เฟิร์สยัง Starburst Stream กันไม่ช่วยแล้วเฟิร์สคุง ไอ้ถอยถอยเฮียถอย
ขอบคุณ
โอ้ย
กูไม่มี mana ไม่มี
ถอยถอยถอยรีบมากูไม่ไหวเหมือนกัน
mana skill นะ เอกก็ซื้อคาลิเบอร์ ตายนะ
เออถอยเลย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 
โอ้
บอกไม่มีแต่มึงเข้าไปออกไก่ปันเอง
อืม
ขอกลับบอลนะขอกลับบอลนะเฮียช่วยไม่ได้จริง
เดี๋ยวมันโดดใส่กูเดี๋ยว
ถ้าแล้วบัตเตอร์ไฟทำ
มันยืนตรงนี้
มันโดดใส่กูเอาไม่โดดใส่กูเหรอโอเค
อะไรวะ
นึกว่าจะโดดใส่กูซะอีก
เว้ยเมื่อก
เอาคลิปกลางมาเลี้ย
กูรอดได้ไงวะ ขอบคุณมากที่ไม่ทิ้งกัน
เออ
แต่พวกมึงทิ้งกูเว้ยไอ้ขาวก็ไม่มีบางนาเลย
ไอ้เหี้ย กูไม่ไหวจริงเหี้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวออกดัก
เฮียทาร่าจูแม่งก
ที่ได้บวกเอจิสมาเลยแล้วกันที่
ดไอรียับเลยสัส
ไปนะ
มันกด
เอ้
นะ
จริงเหรอไอริ
ยกลาง
ไอริเงินหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโดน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  อุ้ยดีนะเชี่ยเป็น Liliana สัตว์ไม่ใช่ Liliana นี่แตกไปแล้วนะเมื่อกี้
ไอจูตังหาใจดิ 500 ไม่ไกลไหวนะเดี๋ยวกูไปเล่นกลางช่วยเล่นกลางก่อน
อืมกูไคไหวอยู่แล้ว
ผมว่าไงครับท่านเซเบอร์
เกี่ยวไปแล้ว
โอ้
ไปเฮียแล้วเฟิร์ส
ไม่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 พระเจ้าช่วยกูนะวะ
โอ้ยแรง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 
อุ้ย
โอ้ โอ้ยสัตว์โดนปั่นพอดีขอโทษ
เปิดเลย
ได้ใช่ไหมครับตั้งแต่บน
รู้ว่ามีหน้าเนี่ยโคตรแก้ทางมันเลยนะ
บัตเตอร์ไฟด้วย
ไม่รู้ เออก็การโจมตีปกติ
โดดมาโดดกลับ
อะไรจูจะโดนละ
บัตเตอร์ฟลายไม่สามารถหมุนย้อนได้
ไปซ้อนทันไหมวะนะ ไม่ทันวะ เอกซื้อคาลิบ้า ชาร์จบอลอัดหน้า
อย่าเอสปาดา
เอ
เอ
มัน
สปาดา
สปาดา
เท่อะไรวะเฮีย
เฮ้ยไอ้ปาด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 
ไม่จริงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สล็อกขามาหน่อย
ไปขับไปโลกมาทางนี้
ตายซะ
ไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้นไหนเฮียตรงนั้นไปซะ
อืม
เราอยู่ออกก่อสะท้อน
เฟิร์สเฟิร์สเยอะนะเยอะเยอะนะ
จะมาด้วยกันก็ได้ถ้ามาก็ได้อยู่
รอวะ
แต่ไม่ทันนะ
ตีป้อมไอ้ไก่ตีป้อม
ได้ดิเขียนมามันโป๊กใส่มันมันกลัวขี้หมดสุดท้ายหมด เชียมันกล้าเข้าโทษที
โอ้ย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 
ตีได้ไก่มันตีป้อมได้อะเมื่อกี้โอ้พอแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่เอานะมันยังไม่เอานะ
ไม่เอาเหี้ยมันเข้ามาแล้วนะ
กำเพิงอย่าเพิ่งอันนี้ไง
ไอ้ไก่แม่งเมื่อกี้มึงไปยืนตีป้อมโง่ๆมันก็แตกเว้ย
แต่ยัง
ป้อง
โอ้เยอะ
เฮ้ย เยอะว่ะ เฟิร์สเคบอลเลยก็ได้กลาง เออ
อยู่แล้ว
กลางเกิดทันไหมวะ กลางน่าจะเสียสองป้อมอ่ะ
ไอ้ครับ
ทันแน่ๆ
มึงกันไม่ได้อยู่แล้วแหละมาคนเดียวอ่ะ
ไม่
ปล่อยเสียสองป้อมไหมเดี๋ยวเราค่อยเอาคืน
แต่เราจะเสียป้อมที่สามไม่ได้นะ
ไอจูโดนละเดี๋ยวกูไปช่วยจูน
แต่ขาดไหมอ่ะ
โอ้
อืออือ
โอ้ย บัตเตอร์ฟลายเด้งเลือด
โดนระเบิดไป
แบ่งไปคนเดียวไปเคลียร์คีปเลยนั่งป้อมแตกมาทันแล้วช่างมัน
ไอ้เฟิร์สไปปาด
ป้อมกลางกูเสียทีเดียวแตกแล้วเนี่ย
ป้อมกลางหน่อยดิ เอาดาบเล็กๆของมึงไปปาดกลางหน่อย
แค่เฮียแล้ว
ไม้จิ้มฟันมึงอะไอ้เฟิร์ส
ท่านเซเบอร์จิ้มให้ละ
แต่เฟิร์สป่าดมันเดินเข้าไปมันโดนอย่างน้อย2 เมตรอะ
กูเข้าไปมันเสียเลือดดิเฮีย
ไม้จิ้มฟันมึงอะไอ้เฟิร์สใช้ไปซะ
หมายจิ้มฟัน
เฮ้ยแยกมาฟ้าเนยได้ว่ะ
เยี่ยม
เยอะว่ะที่มัน
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช้ก็เถอะ
เดี๋ยวเราก็ตามมัน
ไม่ใช้กันกูขอแล้วกัน
ไอ้เหี้ยทำไมกูลงแรงแล้วกูเจอตัวใหม่หลุดมาวะ
เพราะมึงไม่เป็นยังไง
ไม่แบนไง
โอ้
เอ้ยไม่ใช่ไอ้เฟิร์สดิไอ้ภูมิ
กูก็ไม่เข้าใจพวกเหี้ยนั่นแม่งไม่แบนสักคน
เฮ้ย
ตัวใหม่มาไม่มีใครเล่นเป็นหรอกก็ไง
ล้าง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 
มันเล่นง่ายไง แค่เล็งแม่นๆแค่นั้น สวยสวย
อาร่ายืนดูเพื่อนตาย
มาแล้วเอคือซื้อเอาไอ้เหี้ย
ตานี้ไม่มีเหี้ย
กด
โอ้ยไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยขอโทษทุกคน เอ้ยไอ้เหี้ยว่าจะปั่นเมื่อกี้โคตรแรงเลยรู้สึกภูมิใจ
อืม ไอ้กี้กูน่าจะพุ่งออกไปไม่น่าพุ่งกลับเข้ามาไอ้เหี้ยมันเป็นมีหน้าไงกูกะว่าจะมาขวัญมีหน้าซะหน่อย
เอ๊ะ
แม่งแบบขวัญแล้วแบบ
มึงควรมีหน้า
ไอ้เหี้ยแม่ง
เออกูนึก
โอ้
กูไอ้เหี้ยกูก็ลืมไปว่าการโจมตีหลังจากกด skill หนึ่งกูมันก็เป็นการโจมตีปกติเหมือนกัน
และ
อืม
ไอ้เหี้ยขวัญมีหน้าบ้าไปแล้วเพื่อน
เออ
มึงดูมันปั่นมึงทีมกับโลกเก่าแน่ขนาดเมื่อกี้กูเข้าไปมันตัว
ไอ้เหี้ยขวด damage 3 คีเฮียขวด damage 3 คีมีง่ายได้ stack 3อันไง
เออแม่งโดนแบบปาดแปรดหายไปเลยอ่ะ
มันปั่นทีละมึงเอ้ยทูดาเมจดูดเลือดด้วยปั่นได้สองรอบด้วยแล้วประเด็นนี้
เฟส
ฟูฟูเลย